สบายดีปะปาลงเบอร์สุขุทุกคนน้องมันก็มาพบปะตรงกอยเลี้ยงแพะแล้วคือเก่าคือเดิมเลยว่าติดตามประเทศลาวอยู่ลาวเขามาชมตรงกอยเลี้ยงแพะเลยเลย และพี่น้องเลยเนาะ ก็มาในแพ้เพลงงานแต่งปู่นะเลย และพี่น้องเลยเนาะปะปาลง และไป อืม อันนี้อยู่นะเลย
ใช่เลยเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวใช่เลยเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวที่ยังเธอพี่
ฮะ
โอเค
นั่งเฮียกันนะ แล้วสิถ่ายรูป
เอาเลย โอเคโอเคนะ
กินแล้วกินกินแล้วแม่กินแล้ว
แล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลย ทางไม่ถาดอดเลยเนาะ เอาเลย
กินแล้วเมื่อเขากินหักซื้อไทย
ถ่าย
เห็นแล้วเลยเนาะ
ถ่ายถ่ายโอ้โหถ่าย
เลย
เฮ้ยนั่งกิน
เลย เลย เต้นชมเลย
มาซะ
เห็นแล้วหนังเฮียกันอยู่เมื่อกี้นี่ โอเค นั่งติดติดกันอยู่ค่ะ
บักเหิงนึงก็สองชั่วโมงแล้วยังกันกัน
เราโดย โอ้ยของคนบ่อายดอกของน้องก้อยถ่ายเป็นสี่หานาทีแหละ แล้วเพิ่นนั่งเฮียงกัน ไป มาโดยเนาะ ป่าลุงมาโดย โทษโดย แหละพี่ มีแต่คนงามมาเลย อันนี้ มาโดยพี่ มันก็ดังหัว หัวเลย มาหูคำก็เต็มคอ โอ้ มาเลย
เรียนกันเบิดเศร้าแล้ว
นายแค่แต่ตอนเช้าพูดมาเลย เลยน้องป้าลุง เลยน้องป้าลุงน้องเลย เลยเลยนางเย็นก็หักในเลยนะเลย เลยเลย โอ้คือเจ้าสาวโดยเนาะคน โดยเนาะนี่ก็คือเจ้าสาวนะโดยเนาะป้าลุงนี่ก็คือเจ้าบ่าว นะเลยแล้วป้าลุงเนาะเลย ตัวนะเลย เลย เลย เลยเนาะปลาลงเลยเนาะเป็นไรพี่ เลยเนาะปลาลง ฮะ ว่า เลยคนจะถ่ายวะ พี่แล้วเนาะโดยเนาะปลาลงเนาะพี่แล้วพี่ ไปยืนมาก่อนไม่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 พี่เนาะโดยเนาะ เนาะโดยเนาะเฮ้ย เนาะโดยเนาะปลาลงเนาะโดยพี่แล้วพี่
เป็นกระถ่ายรูปยับยับมาพีอีก
โดย เนาะโดยเนาะปลาลงเนาะ
ยับมาให้เห็นคนถ่ายน้ำ
เออพี่แล้วเนาะโดยเนาะปลาลงเนาะโดย
เออถ่ายรูป
อืมเพิ่นก็ถ่ายรูปเนาะโดยเนาะ แหละพี่มีแต่คนงามๆไหม งามกระดักกระดอ เอาเลยคนถ่ายก็ให้เห็นเลยนะโดยเนาะป่าลุงเนาะพี่ละพี่ อ๋อพี่นะโดยเนาะทางในก็โดย และพี่นะโดยเนาะขออนุญาตใส่หูปก่อนนะโดย อืมขอโดย อ่ะทางพี่กันนะโดยเนาะป่าลุง อืม อืมโทษนะโดย เนาะพี่ละพี่นะโดยเนาะป่าลุงเนาะ โดยเนาะโดย เห็นแล้วนะโดยเนาะป่าลุงเนาะพี่ละพี่ อืมนะโดย มาแหละพี่
เห็นทั่วโลกเห็นทั่วโลก
เพิ่นกระถ่ายโอ้ย โดยวางกล้องน้องก้อยนะโดยถ่ายข้อแล้วเรียบร้อยนะโดยเนาะพี่ละพี่นะโดยอืมโดยนะโดย โดยเนาะป่าลุงเนาะพี่ละพี่นะโดย อืมโดยนะโดย เกือบเบิดโต พี่
ยังเอาบอลเห็ดของอยู่ของกินยังไงครัวมียัง ฮะ
โดยเนาะพี่ละนะโดยบ่เฮ็ดกิน บ่อนครัวบ่อนหยังนะโดยอ๋อโดยเนาะ มาพี่ละนะโดยเราป่าลุงนะ อ๋อโดยโดย เลยพี่นะโดยเนาะป่าลุงเนาะพี่ อ๋อโดยนะโดยเนาะบ่อนเพิ่นเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดอยากนะโดย แหละพี่ ทางบ่อนเพิ่นล้างถ้วยล้างจานนะโดย อืมโดยโดยเนาะเขาก็ยังบ่ได้ล้างดอกเนาะพี่ละนะโดยเนาะบ่ล้างถ้วยล้างจานนะโดย อ๋อ แถวพี่ละเนาะผู้เพิ่นก็ยังล้างถ้วยอยู่นะโดย อ๋อโดยนะโดยเนาะป่าลุง อืมแต่นะโดยเพิ่นยังอันนี้อยู่ยังล้างถ้วยอยู่ เพิ่นมาช่วยงาน นะโดย อืมมีแต่คนขยันป่าลุงนะโดยเนาะ อืมโทษนะโดย มางานแต่ง ปู่นะโดย อืมนะโดยเนาะป่าลุงเนาะพี่ละพี่ อืมโทษนะโดย เลยแล้วนะโดยเนาะป่าลุงเนาะพี่ละพี่ พอน้องก้อยกับประทายบ่
บ่ได้ถ่ายสบายดี
โดยสบายดีนะโดยเนาะป่าลุง อืมเพิ่นกับประทายนะโดยเนาะทั้งพอน้องก้อยกะ
อืม
โอ้ แต่เพิ่น
มาซอยงานดอง
โดยงานดองงานแต่งพ่อเฒ่า บ่แม่นพ่อเฒ่าปู่นะโดย ทางตาหรือว่า ทางตาแหละนะโดยเนาะ ตาเพิ่นแต่ง แต่งงานนะโดย ไปเฮ็ดทำกฎประเพณีเพิ่นยังเพิ่นนี่แหละนะโดยเนาะป้าลุงเนาะ เอานะโดยเนาะป้าลุง แหละพี่ เขาพูดแถวผูกกันนะโดย เต็มในแถวผูกกันโดยเนาะป้าลุงเนาะปู อืมเพิ่นนะโดยเนาะป้าลุงไปทางนี้ก็ได้นะโดย เนาะเพิ่นละพี่เพิ่นยังเฮ็ดยังอยู่ทางก็ได้นะโดย เฮ็ดลายเฮ็ดหยังอยู่นะโดยเนาะป้าลุง นะโดยเนาะน้องกอยก็สิลาแล้วนะโดย เนาะนะโดยเนาะน้องกอยสิลาแล้วนะโดยน้องกอยขอกล่าวว่าสบายดีสบายดีป้าลุงเบิดสุขุสุคนนะโดย ขอมาขอบใจที่มาเบิ่งช่องน้องกอยจนจนจบตัวที่มาขับโฆษณา ขอให้ป้าลุงดีมีแรงสุขภาพแข็งร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเงินไหลนองทองไหลมาทานมื้อเช้าและข้าวมื้อแลงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนา นอนให้ได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนเด้อผมโพมแสงลอยตลอดบ๊ายบาย โดยน้องกอยก็มางานดองงานแต่งนะโดยน้องป่าลุง นะโดยน้องพี่ละพี่ ทั้งพ่อน้องกอยก็ อันนี้ลายอยู่นะโดยน้องป่าลุง และพี่ โทษนะโดยเนาะ และพี่ทางปู่น้องกอยก็อยู่ในพุ่นนะโดย กอยก็สิขอลาไป คลิปแค่เพียงส่ำนี้นะโดย บ๊ายบายนะโดยน้องป่าลุง